สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูฉลวยแป๊ะเฮาสุขนะคะ หรือคุณครูพี่เป็กในระดับชั้นอนุบาล 3 นะคะ เจอกันก็ต้องทักทายต้องยกมือไหว้พูดสวัสดี ครับค่ะหางเสียงก็ต้องมี ครับค่ะหางเสียงก็ต้องมีกล่าวคำสวัสดีที่ได้เจอกันกล่าวคำสวัสดีที่ได้เจอกัน จากกันไม่ต้อง bye bye ต้องยกมือไหว้พูดสวัสดี ครับค่ะหางเสียงก็ต้องมี ครับค่ะหางเสียงก็ต้องมีกล่าวคำสวัสดีที่ต้องจากกันกล่าวคำสวัสดีที่ต้องจากกัน นะคะเด็กๆเมื่อกี้พบกับเพลงสวัสดีนะคะ ก่อนจะเข้าสู่มารยาทหน่วยมารยาทไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆรู้ไหมคะมารยาทไทยเป็นสิ่งที่เด็กๆควรปฏิบัติ ก็คือการทักทายนะคะด้วยคำถ้อยคำที่สุภาพอ่อนหวานไพเราะ รวมทั้งการกล่าวคำสวัสดีขอบคุณ หรือขอโทษนะคะ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เรามาพบกับหน่วยมารยาทไทยเลยนะคะ นะคะเด็กๆมาดูมารยาทไทยกันต่อนะคะ ในการทักทายผู้ใหญ่หรือคุณครูหรือคุณพ่อคุณแม่นะคะ ในการเจอกันไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าตอนเที่ยงหรือตอนบ่ายตอนเย็นก็แล้วแต่นะคะ ตามมารยาทไทยเด็กๆ เวลาเจอผู้ใหญ่นะคะ ผู้ชายก็ต้องพูดคำว่าสวัสดีค่ะผู้หญิงก็ต้องพูดคำว่าสวัสดีค่ะ นั่นคือมารยาทแบบไทยๆนะคะ เด็กๆ นะคะเด็กๆมาดูหัวข้อต่อไปนะคะ ในการนอบน้อมต่อผู้ใหญ่นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร ถ้าเด็กๆเจอผู้ใหญ่ที่มีอายุแก่กว่านะคะ เวลาเจอไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือคุณครู ให้เด็กๆกล่าวคำทักทายว่าสวัสดีครับ และก็สวัสดีค่ะนะคะ นะคะมาดูหัวข้อที่2นะคะ ถ้าเดินผ่านผู้ใหญ่ในลักษณะที่ผู้ใหญ่นั่ง ให้เด็กๆเดินก้มตัวลงเล็กน้อยเดินผ่านผู้ใหญ่นะคะ ไม่วิ่งผ่านหน้าผู้ใหญ่นะคะ ต่อนะคะ เรามาดูหัวข้อของการกล่าวคำขอโทษและขอบคุณนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาดูก่อนว่าการกล่าวคำว่าขอโทษ ต่อบุคคลอื่น ทั้งที่เราตั้งใจกระทำหรือไม่ตั้งใจกระทำก็ตาม เช่น ถ้าเด็กๆวิ่งไปชนเพื่อน เด็กๆควรกล่าวคำว่าอะไรคะ ช่วยตอบคุณครูหน่อยได้ไหม ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกนะคะอ้าวเด็กๆได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ เราต้องกล่าวคำว่าขอโทษครับ ขอโทษค่ะนะคะ แล้วพยุงเพื่อนมานะคะ ลุกขึ้นจากที่หกล้มนะคะ อ้าวแล้วมาดูคำว่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณเป็นอย่างไร อ้าวคุณครูยกตัวอย่างเช่น เมื่อผู้ใหญ่ให้ของเรา นะคะ หรือคุณครูให้ของเรา เด็กๆควรกล่าวคำว่าอะไรคะ ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณครับขอบคุณค่ะ นั่นคือมารยาทของเด็กไทยนะคะ สิ่งที่น้องควร กระทำนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ของอะไรก็แล้วแต่ที่ผู้ใหญ่ให้ อย่าลืมนะคะ ต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณครับขอบคุณค่ะนะคะ เด็กๆคะมาดูใน มารยาทของการ ยืนเดินและนั่งนะคะ เด็กๆมาดูนะคะว่าการยืนเรายืนอย่างไรนะคะ เช่นเรายืนตัวตรงนะคะ ไม่แกว่งแขนนะคะ ไม่แกว่งมือนั่นเองนะคะ แล้วก็มือแนบชิดติดลำตัวนะคะ นั่นคือลักษณะของการยืนนะคะ มาดูลักษณะของการเดินนะคะ เด็กๆเดินหลังตรงนะคะ มือแกว่งนะคะได้ตามธรรมชาติของการเดินนะคะ ต้องมองเดินต้องขอโทษนะคะ ต้องมองไปข้างหน้าในลักษณะของการเดินนะคะ มาดูลักษณะของการนั่งนะคะ เด็กๆนะ ขอโทษนะคะ เด็กๆต้องนั่งแบบสำรวมนะคะ เช่น เอามือกุมไว้บนตักนะคะ ไม่นั่งเท้าแขนบนเก้าอี้หรือเท้าแขนลงบนพื้นนั่นคือลักษณะของการนั่งนะคะ ให้เด็กๆไปปฏิบัติกันนะคะ ดูนะคะว่าลักษณะการเดิน การยืน การนั่งที่คุณครูสอนไป มีการปฏิบัติอย่างไรนะคะ นะคะ มาดูการปฏิบัติตนต่อผู้อื่นนะคะ ว่าข้อที่หนึ่งนะคะ ถ้าเราเจอผู้ใหญ่ เด็กๆควรทำอย่างไร หรือควรปฏิบัติอย่างไรคะ นะคะ เราก็ต้อง กล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ใช่ไหมคะ นั่นคือในการทักทายหรือในการเจอกัน หรือ เราจะพูดคำว่าขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ เมื่อผู้ใหญ่ให้ของหรือรับของจากผู้ใหญ่นะคะ มาดูการมีน้ำใจและการช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ คุณครูยกตัวอย่างในห้องเรียนของเรา เช่น ช่วยคุณครูกวาดขยะ เช็ดถูพื้นห้องใช่ไหมคะ ช่วยคุณครูถูของก็แล้วแต่นะคะ นั่นคือการมีน้ำใจของเด็ก หรือพบสตางค์ในห้องเรียน เราเก็บใส่กระเป๋าตัวเองไหมคะ ไม่ต้องนะคะ เอาไปมอบให้คุณครูเพื่อหาเจ้าของนะคะ ต่อไปนะคะมาดูการตั้งใจฟัง ผู้อื่นหรือคุณครู เช่น คุณครูเล่านิทานให้ฟัง เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ เพื่อจับเนื้อหาใจความในนิทานนะคะ เมื่อคุณครูเล่าจบ เด็กๆค่อยมาสรุปกับคุณครูพร้อมกัน เด็กๆคะ เมื่อกี้เราเรียนหน่วยมารยาทไทยไปแล้วนะคะ เราเรียนอะไรไปบ้าง เด็กๆรู้ไหมคะ มาพร้อมคุณครูเลยค่ะ เป็นมารยาทไทยก็คือสิ่งที่ทำไมคะ เด็กควรปฏิบัติใช่ไหมคะ ก็คือการทักทายผู้ใหญ่ด้วยถ้อยคำที่เหมาะสม พูดจาไพเราะอ่อนหวานใช่ไหมคะ กล่าวคำขอบคุณกับผู้ใหญ่ กล่าวคำขอโทษกับผู้ใหญ่นะคะ รวมไปถึงการนั่ง การยืน และการเดิน และก็การปฏิบัติต่อบุคคลอื่นนั่นเองนะคะ นะคะ วันนี้คุณครูขอฝากกิจกรรมไว้กับเด็กๆนะคะ เกี่ยวกับมารยาทไทย เช่น การพูดจานะคะ การไหว้นะคะ การเดินหรือการยืนที่เป็นแบบไทยๆนะคะ หรือการแต่งกายแบบมารยาทไทยให้เด็กๆอัดคลิปแล้วส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ นะคะ วันนี้พี่เป็ดขอฝากเกี่ยวกับมารยาทไทยนะคะ ที่คุณครูได้สอนไปให้เด็กๆนำไปฝึกไปปฏิบัติด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งให้เด็กๆรักษาสุขภาพด้วยนะคะในช่วงนี้นะคะ แล้วมาเจอกับพี่เป็ดใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ